เรียนครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ
อ่าผมชื่อ
ผมชื่อเด็กชายเทวาคำบุญนามครับ ชื่อเล่นชื่อออโต้ครับ
อ่ามีสมาชิกดังนี้
ผมจะมาดังดังนี้ครับ
อ่าไปอ่านเลยอ่านชื่อเล่นเลย หนูขยับมาข้างหน้าแหลมขยับมาข้างหน้าค่ะอย่ามาอีกอ่ะ
โยไทย
อ่า
ชิโจ สะ เหลม ปลาย ดา สา กิตะ
อ่าโอเค อ่าอ่าข้างหน้ายกขึ้นอีกนิดนึงอ่าวันนี้ผมจะมารายงานอะไรคะ
วันนี้ผมจะมา present
อ่า ดาว
ดาว
ในจักรราศี
ดาวจักรราศี
ครับ
ครับ
อ่าชี้เลยค่ะ
ราศีมังกร แพะทะเล
เออเก่งมาก
ราศีกุม คนถือหม้อน้ำ
อืม
ราศีมีน ปลา
อ่าอย่าบังนะคะอย่าบังโอเค
ราศีเมษ แกะ
อืม
รา
พฤษภ
ศีพฤษภวัว ราศี เมถุน
เมถุน
เมถุน คนคู่
อืม คนคู่เขา
ราศี
คู่อ้วนผอม
กรกหรือเปล่า
กรกฎ
กรกฎ ปู
อ่า
ราศีสิงห์ สิงโต ราศีกัน พรหมจรรย์
สาวพรหมจารี
สาวพรหมจารี คันช่าง
ราศีอะไร
ราศีตุล คันช่าง
อ่า
ราศีพิจิก แมงป่อง
อ่า
ราศีธนู คนถือธนู
โอเค
ขอบคุณครับ
โอเคตบมือค่ะ